สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสาวทนไม่ไหวจบรักเจ็ดปีหลังแฟนทำงานมาห้าปีเงินเดือนแค่ สามหมื่น จะเอาอะไรกินเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เว็บไซต์ อี ที Today เผยเรื่องราวของหญิงสาวรายหนึ่งเมื่อเร็วๆนี้เธอได้ออกมาระบายความทุกข์ใจผ่านทางชุมชนออนไลน์ของไต้หวันเผยว่าเธอคบกับแฟนหนุ่มคนหนึ่งมาถึงเจ็ดปีแล้วด้วยกันจนกระทั่งเมื่อไม่กี่วันก่อนได้ตัดสินใจจบความสัมพันธ์ไม่ใช่เพราะเหตุความเข้ากันไม่ได้หรือมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันแต่เป็นเพราะเงินเดือนของเขาต่ำเกินไปหญิงสาวเผยว่าเธอและเขาเรียนจบมาพร้อมกันตอนเริ่มทำงานเงินเดือนของทั้งสองก็เท่ากันแต่หลังจากผ่านไปนานห้าปีเงินเดือนของเขายังอยู่แค่ สามหมื่น ดอลลาร์ไต้หวันหรือราว สามหมื่นห้าพัน บาทซึ่งเป็นเงินเดือนที่น้อยมากสำหรับเธอเพราะขนาดตัวเธอเองยังมีเงินเดือนมากกว่าเขาถึงสองเท่าด้วยเหตุนี้จึงทำให้เธอรู้สึกไม่มั่นคงทุกครั้งที่เราออกเดทกินและเที่ยวเราก็ต้องมานั่งคิดคำนวณเงินกันคอยเป็นกังวลเรื่องรายจ่ายหญิงสาวกล่าวทั้งนี้หญิงสาวเผยว่าเธอเคยลองคุยกับแฟนของเธอโน้มน้าวให้เขาลองเปลี่ยนงานใหม่เพื่อรายได้ที่ดีกว่าเดิมแต่เขากลับบอกเธอว่าแค่นี้ก็พอหญิงสาวคิดว่าหากในอนาคตเมื่อแต่งงานกันไปเขายังคงมีวิสัยทัศน์ในการดำเนินชีวิตเช่นนี้เห็นทีว่าคงจะไปกันไม่รอดเธอจึงเลือกที่จะเลิกรากันดีกว่าฉันเลิกกับแฟนเพราะเงินเดือนมันเกินไปหรือเปล่าหญิงสาวถามความคิดเห็นจากเพื่อนๆในโซเชียลภายหลังจากเรื่องราวของเธอถูกแชร์ไปก็กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจเข้าไปถกเถียงกันเป็นจำนวนมากโดยฝ่ายหนึ่งเข้าใจหญิงสาวกล่าวว่าเงินเดือน สามหมื่น ก็น้อยไปจริงๆการแต่งงานไม่ใช่แค่ความรักต้องอยู่บนพื้นฐานความจริงและความสมเหตุสมผลอย่าเสียเวลากันต่อไปโดยไม่มีอนาคตคุณคิดถูกแล้วเงินเดือน สามหมื่น ต้องหักภาษีค่าประกันสุขภาพพูดตรงๆมันต่ำเกินไปเขาติดความสบายอยู่ในคอมฟอร์ตโซนจนไม่คิดถึงอนาคตร่วมกันประเด็นไม่ใช่เงินเดือนแต่เขาไม่รู้ว่าจะเติบโตอย่างไรอย่างไรก็ตามอีกฝ่ายมองว่าหญิงสาวทำเกินไปที่เอาแต่เรื่องเงินมาตัดสินใจโดยกล่าวทำนองว่าลองคิดกลับกันหากผู้หญิงเงินเดือนแค่ สามหมื่น และผู้ชายเงินเดือนมากกว่าสองเท่าคิดว่าเขาจะเลิกกับเธอไหมเป็นเพราะคุณกลัวตัวเองไม่สบายหรือเปล่าถึงสนใจแต่ว่าอีกฝ่ายได้เงินน้อยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ